ตื่นเช้าแล้วลุกจากเตียงเฮ้ไม่ยอมให้ฝันต้องเสียเวลาเปล่าแสงแดดส่องมากระทบที่หน้าต่างเสียงในหัวบอกอย่ายอมแพ้ให้ลุกขึ้นสู้ต่อเปิดเพลงดังฟังดีแล้ว go ชีวิตมันต้องมี flow ที่โคตร cool สะพายกระเป๋าเดินไปข้างหน้า ทุกความฝันรออยู่ไม่ใช่แค่ปรารถนาตื่นเช้าสู้ต่ออย่ายอมให้ใจท้อล้มแล้วลุกไม่หยุดไม่มีพอ บนเส้นทางที่เลือกฉันจะวิ่งต่อวันนี้ยังไม่จบฉันต้องดีได้พอกาแฟหนึ่งแก้วช่วยเติมพลัง เดินไปข้างหน้าด้วยใจที่เต็มหวัง บทเรียนชีวิตมันคือสนามรบ ใครจะชนะได้ถ้าไม่เคยล้มลบหมอกในเช้านี้คือความท้าทาย หัวใจเต้นแรงฉันพร้อมจะก้าวไป แม้ลมจะพัดแต่ฉันไม่กลัวหนาวเพราะทุกวันมันคือเรื่องราวที่เราสร้างเงยหน้ามองฟ้า ความฝันยิ่งใหญ่โลกไม่เคยหยุดเดินฉันจึงต้องไป ปัญหาเข้ามาแต่ใจยังยืนไว้เพราะเส้นชัยมันอยู่ในมือถ้าฉันไม่หยุดใจ ตื่นเช้าสู้ต่ออย่ายอมให้ใจท้อล้มแล้วลุกไม่หยุดไม่มีพอ บนเส้นทางที่เลือกฉันจะวิ่งต่อวันนี้ยังไม่จบฉันต้องดีได้พอ อย่ายอมให้ใจท้อ ล้มแล้วลุกไม่หยุดไม่มีพอ บนเส้นทางที่เลือกฉันจะวิ่งต่อวันนี้ยังไม่จบฉันต้องดีได้พอ แต่ฉันลุยต่อเป็นฮีโร่ในชีวิตไม่มีใครจะหยุดฉันได้ที่ยังมีสิทธิ์ปลุกไฟในตัวเองให้มันลุกโชนและชีวิตฉันจะก้าวไปถึงทุกโซน
สวัสดีครับวันนี้เรามาดูหูฟัง Bass Pro Power กันนะครับผมใช้มาแล้วเกือบ สอง ปีนะครับเบสแน่นเสียงดีคมชัดมากตัดเสียงรบกวนได้ดีมากไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลยคำเตือนห้ามใส่เวลาอยู่กับเมียนะครับเดี๋ยวโดนบ้องหูเอาราคาหลักร้อยกดในตะกร้าได้เลย
But now I'm learning how to
สวัสดีครับ ดีเจ TOMY นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Power Bank e-loop นะครับ Ozen อี ดับเบิลยู ห้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้ความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว ยี่สิบ วัตต์สำหรับสายชาร์จนะครับ และ สิบห้า วัตต์สำหรับ MagSafe Charge มี Input Output Type C ให้ด้วย ผมใช้มา สอง ปียังชาร์จได้ประมาณ ห้า ครั้ง ต่อรอบ บอกเลยว่าทนมากกดในตะกร้าได้เลย ขอบคุณครับ